ก็อ้อนะคะ PD พะเยา 2023 วันนี้ก็เป็นรอบ final นะคะ แล้วก็ได้น้องอีฟซึ่งมงมิสแกรนด์พะเยา 2023 เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็แสดงความยินดีกับน้อง แล้วก็สำหรับงานวันนี้ก็ทำเต็มที่ค่ะ เพื่อพะเยาก็คิดว่าแฟนนางงามจะชื่นชอบนะคะ ในงานวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆ ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติให้ได้มาเดินเวทีพะเยาของเรานะคะ น้องๆสวยทุกคนเลือกยากจริงๆ มีความเก่งแล้วก็มีความพร้อมใช้ ทั้งหุ่นทั้งรูปร่างคือสวยหมดค่ะ แต่วันนี้เราต้องเลือกก็เลือกคนที่แบบ ที่เราคิดว่าน้องมีความพยายามมีความสู้นะคะ ชอบ ก็ได้ที่น้องอีฟค่ะ
พี่ออครับฝากให้แฟนๆนางงามติดตามหน่อยมิสแกรนด์พะเยา
ก็ฝากติดตามเชียร์ทีมมิสแกรนด์พะเยานะคะ ฝากเชียร์น้องอีฟ แม่แม่นางงามทั้งหลาย แล้วก็สื่อแล้วก็เพจทุกสำนัก